ยพุ่นน่ะพี่น้องหยังน้อนี่ เมนูใหม่กำลังจะมาจ้าพี่น้องเบ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะ โอ้ย เสียเงินแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นหญิงวึงต้องขอบอกเลยนะคะว่าหญิงวึงเป็นคนมักซื้อถ้วยซื้อซ้ำจ้ะพี่น้องเห็นถ้วยเห็นซ้ำนี่โอ๊ตบ่ได้รถหยิบโลดพี่น้องเอ้ย
หลัง
จากคิดค้นเมนู special กันแล้วก็ถึงเวลาเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เลยโอ้ยที่ยัดใส่ก็โคตรเท่เลยพี่น้องประยุกต์เอานี่ล่ะค่ะฟลอริดาตอนนี้คือเป็นช่วงฤดูที่นักเรียนกลับไปเรียนหนังสือแล้วนะคะเราก็ต้องคิดเมนูใหม่เอาใจครอบครัวจ้านั่นก็คือขันโตกนั่นเองนั่นก็จะเป็นอาหารเหนือชนิดหนึ่งนะคะ
โอ้ เนื่องด้วย เราก็ ขันโตกนั่นค่ะ
ที่มีอาหารเล็กๆน้อยๆร่วมกันผสมผสานนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากที่ยัดใส่เสร็จก็เสร็จสักทีจ้า ถึงเวลาต้องเอาไปนึ่งแล้วจ้า ทุกคนก่อนที่จะไปนึ่งก็ต้องไม้จิ้มฟันจิ้มอากาศออกก่อนเด้อจ้านึ่งแล้วก็จะมีลักษณะเหลืองนวลอุ้ยแต่แซ่บให้พี่น้อง
จ้าเอ้ย
มาแล้วพี่น้องมาใส่อัวใส่อัว เฮียเฮีย้เฮียเฮีย
โอ ยเราเห็นเป็นกะละมังคุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้า
โอ้ ยใส่อัวขายค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าว
เมนูใหม่ค่ะ
แซ่บ
จากที่นึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอามาแพ็คเป็นออเดอร์นะคะ ถ้ามีลูกค้าสั่งก็เอาไป grill เลยค่ะ เอาไปย่างก่อนนะคะ เสิร์ฟหอมแต่แซ่บพี่น้องเป็นหน้าตาอาหารออกมาแล้วพี่น้อง
นี่ก็จะ
ในถาดนี้ก็สิมีแกงฮังเลลาบเนื้อจ้าไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ไส้อั่วของเฮาค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ พี่น้อง พี่น้องคือเห็นจังไหนจ้าพี่น้องก็ให้คำติชมหญิงวึงในเด้อค่ะ มีหยังไอเดียเจ๋งๆก็บอกหญิงวึงมาได้เด้อจ้า จะได้เอาไปปรับปรุงและพัฒนาจ้า จังไหนแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามเด้อจ้ามื้อนี้ไปก่อนจ้า ลูกค้าเข้าหลายแล้ว